ตาของชาวลัคนาราศีมีนจะเกิดปรากฏการณ์จุดพระจันทร์ดับในวันที่ 4 สิงหาคมปี 2567 เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะฮะที่เกิดขึ้นทุกเดือน แต่ในเดือนนี้นะครับเกิดขึ้นในกลุ่มดาวราศีกรกฎซึ่งเป็นต้นธาตุน้ำ นะครับ เป็นตัวแทนของพระจันทร์อยู่แล้วนะครับกรกฎจะมีดาวจันทร์ควบคุมความเป็นไปเมื่อพระจันทร์ดับจะส่งผลกระทบต่อราศีธาตุน้ำสามราศีราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิกนะครับแน่นอนนะฮะ แต่ในที่นี้เราจะมาดูผลกระทบกับราศีมีนนะครับ ราศีมีนนะครับ ปรากฏการณ์ตรงนี้นะฮะที่ดับเนี่ยจะดับในเวลา 18.13 ของวันที่ 4 สิงหาระวังเลือดตกยางออกเกิดอุบัติเหตุทะเลาะเบาะแว้งความผันผวนทางอารมณ์นะฮะความรู้สึกสับสนระวังความคิดนะฮะ ไปในทางลบๆเกิดขึ้นได้พยายามดึงจิตขึ้นมาบวกๆนะครับพระจันทร์เนี่ยจะโคจรมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะฮะทำให้เรามองเห็น พระจันทร์เนี่ย มืดมิดนะครับ เป็นจุดจันทร์ดับ ในวันนี้มีความเชื่อนะฮะทางโหราศาสตร์ในตำราโบราณบอกว่าเป็นวันที่ควรทิ้งสิ่งลบๆสิ่งที่ขวางทางจิต สิ่งที่เป็นนิวรณ์ห้าสิ่งที่มันยึดเป็นสัญญาจำว่ามันไม่ดีกับเราที่มันเคืองใจนะฮะที่มันก่อ ทุกขเวทนาต่างๆนะครับให้ลบออกไปนะครับ มันถือว่าเป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับวันนี้นะให้ทิ้งสิ่งลบๆทั้งหลายออกจากจิตออกจากใจ ลืมอดีตลืมเรื่องราวต่างๆคุณจะได้ชีวิตใหม่เพราะว่าหลังจากการเกิดจุดดับในเวลา 18.13 เราจะได้พระจันทร์ใหม่ นะครับ นะก็ต้องบอกว่าชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้น ที่พระจันทร์ดับเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับความรักความโรแมนติก ความสุขความคิดสร้างสรรค์และลูกหลาน นะแล้วก็เป็นเหมือนตัวแทนของการแสดงออกที่มีความสุขความสนุกสนานและความคิดสร้างสรรค์ หลังจากการเกิดจุดพระจันทร์ดับสิ่งบวกๆที่ผมพูดไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณ หมายถึงความรัก ความโรแมนติกความสุขความสร้างการความคิดสร้างสรรค์ตรงเนี้ยบวกๆจะเกิดขึ้นแต่ว่า ช่วงที่ดับเนี่ยนะฮะหรือก่อนดับเนี่ยบวกลบไปประมาณ7วันเนี่ย คุณต้องระวังอาจจะมีความรักอาจจะมีปัญหาในบางท่านนะฮะหรือว่า ความโรแมนติกจะน้อยลงนะครับความสุขบางอย่างจะน้อยลงพยายามเติมเต็มความสุขให้ใจตัวเองนะฮะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่าต้องระวังในเรื่องของลูกหลานบุตรบริวารจะเจ็บป่วยเช่นถ้ามีสัตว์เลี้ยงอย่างผมเนี่ยสัตว์เลี้ยงอาจจะเจ็บป่วยได้ถ้ามีลูกลูกอาจจะเจ็บป่วยหรือถ้ามีลูกน้องอาจจะมีปัญหากับลูกน้อง มีเรื่องเสียเงินเพราะลูกน้องบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยง นะลูกเจ็บป่วยลูกน้องดื้อไม่เชื่อฟังบุตรบริวารลาออกมีปัญหาจุกจิกจากลูกค้าเกิดขึ้นได้ด้วย พระจันทร์เป็นตัวแทนของอารมณ์ความรู้สึกและความผูกพันและความต้องการขั้นพื้นฐานนะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความรู้สึกภายในตัวเราเมื่อพระจันทร์ดับเนี่ยมันอารมณ์เรามันจะไปแนวลบๆได้ นะความรู้สึกลบๆได้ความผูกพัน ก็จะไปทางลบๆได้นะครับความรู้สึกภายในไปทางลบได้แล้วก็ราศีมีนเป็นราศีที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนน้ำนะครับแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะฮะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะฮะก็จะเกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นพระจันทร์ดับตรงนี้ก็จะมีผลต่อความผันผวนทางอารมณ์เป็นพวกความรักความเหงาความเศร้านะฮะความสุขน้อยลงนะฮะมีเรื่องเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวันเกิดขึ้นได้บ้าง ความรู้สึกไม่มั่นคงในความรักก็เกิดขึ้นได้นะในบางท่านนะแล้วก็กลัวที่จะเปิดใจกับใครได้แล้วก็มันอาจจะแปลว่าจะมีความสับสนในความต้องการในสิ่งบางสิ่งของตัวเองก็ไปดูนะอาจจะมีความรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความต้องการของเรา เรื่องความรักเรื่องชีวิตเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวคิดสร้างสรรค์มันลดลงนะฮะมันอาจจะขาดแรงบันดาลใจพยายามเติมเชื้อไฟให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจเพราะหลังจากนี้จะได้พระจันทร์ใหม่ จะมีเรื่องให้สนใจเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณการทำสมาธิศาสตร์ทางจิตเรียนรู้เรื่องอารมณ์ภายในอะไรแบบนี้จะดีมาก นะครับ ในช่วงนี้คุณจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นจะส่งจิตออกนอกมากเป็นพิเศษนะฮะ หรือมีเหตุการณ์ให้คุณได้ไปช่วยเหลือผู้อื่น หรืออยากช่วยเหลือผู้อื่น คุณจะสนใจในศิลปะดนตรีวรรณกรรมหรือเป็นช่วงที่ปลดปล่อยอารมณ์ได้ดีนะฮะ อาจจะมีความเหงาบ้างหรือความต้องการเพื่อนหรือคนรักมากเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลกับความสัมพันธ์หรืออนาคตหรือชีวิต นะครับหลีกเลี่ยงในเรื่องของระวังทะเลาะกับบริวารนะฮะเกิดขึ้นด้วยใครที่มีบริวารใครที่มีลูกค้าเจอลูกค้าปัญญาอ่อนก็ปล่อยมันไปไม่ต้องพูดอะไร ช่วงนี้พยายามหาเพื่อนคุยทำกิจกรรมที่ชอบนะฮะฝึกสมาธินะครับเรียนรู้นะฮะจากผู้เชี่ยวชาญ ดาวปัตตนิอยู่ด้วยบางคนอาจจะมีทะเลาะกับแฟนคนรักต่างเพศหรือแฟนเจ็บป่วยหรือมันจะแปลว่า จะมีเรื่องจุกจิกอึดอัดคับใจจากคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องคนละแวกบ้านเดียวกันบ้าง แต่บางท่านอาจจะมีการเสียเงินไปกับเอกสารหรือเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถอะไรแบบนี้ก็แก้ดวงนะ มันมีอีกมุมหนึ่งอีกอย่างหนึ่งว่ายังมีดาวพระศุกร์อยู่ในจุดอริมันแปลว่าเพื่อนดีๆมักห่างหายตายจากเพื่อนไม่ดีจะมาอยู่ใกล้ๆหรือจะมีเพื่อนมาขอความช่วยเหลือ กับคุณหรือว่ามีใครบางคนที่คุณไม่อยากคุยกับมันมันติดต่อมันโทรมาหามันทักไลน์ทักเฟซมานะครับ มีเพื่อนที่คุณแบบไม่อยากคุยกับมันแต่มันพยายามมาคุยกับคุณนะฮะหรือมีคนที่คุณไม่อยาก คบหามันอยากมันติดต่อคุณมาอะไรเงี้ยหรือมันมีคนที่เคยสร้างปัญหาให้คุณมันทักเข้ามา มีเรื่องคือในช่วงนี้ถ้ามีสังคมมีเครือข่ายจริงๆเนี่ยภาพรวมเนี่ยในเรื่องของสหัชชาสังคมเนี่ยจะดีนะจากนี้ไปจนถึงพฤษภาเนี่ยค่าภาพรวมใหญ่ๆแต่ช่วงนี้ดาวศุกร์อยู่ในจุดเนี้ยเล็งกับดาวคู่ศัตรูเนี่ยไปปลายเดือนเนี่ยนะฮะต้องระวังมีปัญหาเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านแม้กระทั่งญาติพี่น้องคนสนิทสนมหรือเพื่อนสังคมที่เข้ามาในช่วงนี้จะนำความจุกจิกมาให้ หรือเพื่อน เพื่อนที่เก่าๆก็ได้เจอนะฮะแล้วมันจะนำปัญหาบางอย่างมาถ้าคบใครอย่าไปไว้ใจมากในช่วงนี้ นะครับเนี่ยในช่วงเดือนเนี้ยมันยังมีดาวอังคารเนี่ยโคจรคงคู่กับดาวมฤตยูนะครับรายจ่ายอาจจะเยอะได้มาต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ใครที่มีดวงเนี่ยเดือนนี้มันอาจจะแปลว่าได้เงินกระทันหันได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินแปลกๆเป็นรายรับแปลกๆรวมถึงรายได้แปลกๆหรือรายจ่ายแปลกๆก็จะเกิดขึ้นที่ไม่ค่อยได้จ่ายทุกเดือน นะหรือที่ไม่ค่อยได้ทุกเดือน รายได้แบบคาดไม่ถึงมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงด้วยช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณจะโฟกัสไปในเรื่องงานเรื่องเงินนะฮะมากขึ้นหรือบางท่านได้ไปเรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองในสิ่งใหม่ๆหรือได้ทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้นะครับ บางท่านจะมีเรื่องให้แบบพูดคุยเกี่ยวกับต่างประเทศหรือพูดคุยเรื่องเงินทองทองมากขึ้น นะครับก็จะเกิดขึ้นได้นะฮะช่วงนี้ บูชาวัตถุมงคลดีบางคนได้ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนานั่งสมาธิหรือได้เครื่องรางวัตถุมงคลเข้าบ้าน นะครับราศีมีนเนี่ยแล้วดาวการเงินก็เดินเป็นราชาโชคอยู่นะครับ ขาดเงินก็ต้องได้เงินนะครับในช่วงนี้ เวลาจะมามันจะมาแบบคาดไม่ถึงมาแบบปุบปับฉับไวนะเงินทองทองในเดือนนี้ แต่เสาจตุโกเรื่องเงินอ่ะรายจ่ายคุณจะเยอะและอย่าให้ใครยืมเงินนะบางคนมีญาติมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเพื่อนมาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับหรือเพื่อนมาคุยเรื่องเงิน ญาติมาคุยเรื่องเงินนะฮะก็เกิดขึ้นได้ ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนจะขยันขันแข็งมากขึ้นด้วยในช่วงนี้แต่ราหูยังทับดวงคุณนะระวังอารมณ์ระวังการเจ็บป่วยป่วยซึมนะฮะดูแลสุขภาพให้ดีระวังสายตาดวงตาเจ็บตาหลอดเลือดต่างๆด้วยใช้ดวงตาเยอะจะเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วอันนี้ผมทายรวมๆนะใครที่อยากจะเช็คดวงผมแนะนำไปเช็คกับลูกศิษย์ผมเอานะครับเนี่ยเขาจะส่งแบบฟิตคลิปเสียงแบบเนี้ย มันจะราคาถูกกว่าผมเยอะเนี่ยส่งไฟล์เสียงแบบเนี้ยขอบคุณค่ะแม่นมากค่ะตรงหลายเหตุการณ์เลยค่ะเนี่ย คนนี้บอกขอบพระคุณมากๆทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ยส่งไฟล์เสียงเนี่ย คนนี้บอกตรงกับชีวิตผมมากครับขอบคุณครับเนี่ยนะก็ทายตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะนะจริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่ความเชื่อของเราแต่ว่าถ้าคุณราศีมีนเนี่ยถ้าจะเอาให้ตรงกับธาตุของตัวเองเนี่ยคุณเกิดราศีธาตุน้ำก็ควรเอาเครื่องรางที่เป็นลักษณะธาตุน้ำก็ได้นะครับ นะมีหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาเนี่ย เนี่ยที่เป็นเต่าสุวรรณกัจฉปะนะฮะหรือเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีอันนี้เครื่องรางเนี่ยปลุกเสกหาฤกษ์มงคล นะในการปลุกเสกนี่ยากมากนะครับเพราะว่าฤกษ์ที่จะสร้างนะฮะ พญาเต่าซึ่งเป็นเครื่องรางที่เป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ต้องหาฤกษ์ที่ดีที่สุดเพื่อชุมนุมเทวดา นะฮะลงมานะครับและรับพลังงานจากดวงดาวนะใช้พิธีกรรมที่ดีมากนะฮะตัวนี้เนี่ย ใช้เสริมความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคง การมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนกับเต่านะครับ ชีวิตจะไม่ขาดเงินขาดทองนะชีวิตจะอุดมสมบูรณ์นะครับประสบการณ์มันก็มีแต่ว่า มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะไอ้เรื่องพวกเครื่องรางเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเชื่อเรื่องพวกนี้นะผมก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยอย่างคนเนี้ย เขาบอกว่าสวัสดีค่ะมีเรื่องมาแชร์เนี่ย เขาไลน์มาบอกนะ หนูทำงานอยู่ต่างประเทศนะฮะเยอรมันทำโรงงานมา15 ปีแล้วค่ะเคยดูดวงกับอาจารย์ไว้แม่นมากเนี่ยตรงทุกอย่างเลยค่ะพอดีหนูได้บูชาเครื่องรางเต่าศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มาด้วยเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากหลายอย่างหนูลาออกจากงานประจำแล้วค่ะพอดีได้ทำธุรกิจ มีคนช่วยเหลือแล้วก็ลูกค้าเข้ามาเยอะมากหนูได้เงินมาก้อนใหญ่จากธุรกิจไปถึงปีเกือบ20 ล้านวางแผนอีก3 ปีจะกลับไทยตอนนี้กำลังจะไปซื้อบ้านที่ดินให้แม่ที่เมืองไทยเต่าที่บูชามาอัศจรรย์กับหนูมาก ชีวิตหนูลำบากมากเนี่ย นะแล้วก็ที่อาจารย์ทำนายมา25 ข้อเกิดขึ้นหมดเลยไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากได้เงินก้อนใหญ่และได้บ้านรถได้ธุรกิจใหม่ได้การอุปถัมภ์จากคู่จริงๆแม่นเหมือนตาเห็นเครื่องรางเต่าก็ศักดิ์สิทธิ์สาธุ จากนี้หนูขอให้มีแต่เรื่องดีๆมีสุขขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะเขาก็ดูดวง จริงๆเนี่ยเครื่องรางเป็นตัวเสริมนะฮะถ้าดวงเรามันจะได้อะไรมันก็ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเครื่องรางเป็นของมงคลเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะตามตำราโบราณนะฮะ